นี่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้สดๆเลยนะ สดๆจากต้นเลย เออมันนี่เด้อ พี่ๆดงนี้มัน
กุนมือระยะ
น้องเอ้ยหน่อไม้ยามนี้ หายาก อันนี้น้องเงินก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ชิมาตำพริกใส่นะคะทุกคน
เอาเลยยังจะแบ่งกันกับบักชาย
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อมามากินแกงหน่อไม้ ยาม
โบโบลำโบโบเนี่ย
มาพี่น้องกินข้าวง่ายแกงหน่อไม้
ที่กูจ้างกันอยู่พ่อ
งาก็โอ้ยเอาเว้ย
โดนป้านี่มีลำมีหลงไง
อันนี้เนี่ยมีแต่พงน้องๆ <laughs> กี่คน โอ้โหปิดชีพ
มามากินฮะ มันโคตรละหัน
กดแล้วใช้ริมมือ
ถ้าจังมึงมันโคตร
เป็นมีมีเป็น
ไม่ติด มันจะเข้าหน่อยเข้ามา
หมาก็มานำเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลย
นึ่งเท่านึงเจาะอุ่นเท่านึงและเออละ
ตามที่แล้ว
นั้นแม่ ส่งกันแล้วมึง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยอดวิวมันสองสามหมื่นเป็นล้านล้าน
ว่าเอ้ามันไม่สิว่ามันเหมือน
เอาก็ภาคเลยว้าวนี้ได้ยัง
ภาพมีเสียโชดไอ้
เฮ้ยมันมีคืออ่า
อ่ะ มาปัดเท้าบัดนี้จบเลยจะเข้านะจบเลยลูก
อืม
นะ เอาอีนางมีเฮาสิ
เพราะมันน่ะ
อ่ะเอาหัวแล้วกินกิน
ทำไม่แก้
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด
เออ เอานะเออ้พ่อเออชิพ่อมันบนกันเฮาถ่ายครับ
อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ น้องเงินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดี
โอ้ โอ้ผักนิน